ผู้มาก่อนกาล กิ๊กสุวัจนี เผยหลักฐานไบรท์คามือมัมกิฟนานกี่ปีแล้ว ขอบคุณรูปเจบีเปิดรูปวันวานกิ๊กสุวัจนีย้อนภาพในอดีตกับพระเอกสุดฮอตในอ้อมกอด ไม่ใช่ใครที่ไหนไบรท์วชิรวิชญ์ตอนวัยเด็กตัวน้อยอยู่เลย พร้อมแคปชั่นที่สาวๆแห่อิจฉาว่า มัมกิฟผู้กำหัวใจน้องไบรท์ก่อนใคร หลักฐานคามือ นานกี่ปีแล้วเนี่ย @brightvc ขอบคุณรูปจากเจบี #กิ๊กสุวัจนี โดยมีคอมเมนต์เข้ามากันรัวๆอาทิ พี่กิ๊กผู้มาก่อนกาล #กิ๊กสุวัจนี #bbrightvc ยอมจำนนด้วยหลักฐานค่ะ เต็มเต็มมือเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ แก้มน้อง ขอบคุณที่เอ็นดูน้องไบรท์นะคะ อิจฉาแม่กิ๊กเลย โห อิจฉาพี่กิ๊กสุดๆ ได้อุ้มน้องไบรท์ตอนเป็นเด็ก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ